ขอต้อนรับสู่รายการ HitechSquare จัตุรัสอัจฉริยะนะครับ วิธีร่วมสนุกก็ง่ายๆเลย เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท imagineplus ดอทเว็บ ดอท คอม เข้ามาแล้วเจออย่างนี้นะครับ สามารถกดไปที่ HitechSquare บนแถบสีดำด้านบนเลยเลย เพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้าเพจของรายการเรานะครับ หรือว่าเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็กดที่ดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็จะสามารถเข้ามาได้เช่นเดียวกันครับ โดยรายการของเราจะเป็นควิชโชว์ตอบคำถามออนไลน์นะครับ เข้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูจากลักษณะนะครับ ก็จะเขียนไว้นะครับว่าผู้ร่วมสนุกใหม่ก็กดที่สมัครสมาชิกได้เลย เพื่อที่จะสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ร่วมเล่นเกม แต่ถ้าผู้ที่เคยสมัครสมาชิกแล้ว ก็สามารถเข้าร่วมเล่นเกมได้เลย สมัครปุ๊บนะครับ ก็เล่นได้ปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวหน้าแบบฟอร์มกันนะครับ ว่าแบบฟอร์มจะเป็นยังไง ลักษณะของแบบฟอร์มจะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบฟอร์มการสมัครสมาชิกให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ถ้ากรอกผิดพลาดนะครับ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ Facebook ก็ได้นะครับ อย่ากรอกซ้ำนะครับ หลังจากกรอกแล้วก็สามารถกด Pay Now เพื่อที่จะสามารถร่วมร่วมสนุกได้ทันทีครับ เราก็จะมีนะครับ เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ว่าตอบกี่ข้อได้คะแนนพิเศษ อย่างเช่นอันนี้ สิบ ข้อติดต่อกันรับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ แล้วก็จะมีอันดับ ranking ซึ่งจะอัปเดตทุกอาทิตย์เลยขึ้นอยู่บนเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยจะเป็นอันดับ หนึ่งถึงแปด อันดับอื่นสามารถสอบถามได้ทาง ไลน์ โซนนี้จะเป็นโซนแลกของรางวัลเมื่อเราสามารถเก็บ point ก็สามารถนำมาแลกของรางวัลมากมายได้เลยทีเดียวครับ ซึ่งสามารถแลกได้ทาง ไลน์ นะครับ แอดมาเลย Together Thai นะครับ หรือทาง Facebook Inbox ก็ได้นะครับ เพจ HitechSquare จัตุรัสอัจฉริยะครับ ขอให้มีความสนุกนะครับกับการล่าแต้มและมาแลกของรางวัลกันกับ HitechSquare จัตุรัสอัจฉริยะครับ หากคุณมีข้อสงสัยหรือคำถามสามารถสอบถามได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไฮเทคสแควร์ ครับ